เรื่องเงาแดงใต้ต้นโพ ในหมู่บ้านโบราณชื่อ บ้านโพทอง มีต้นโพขนาดใหญ่อยู่กลางหมู่บ้าน ต้นโพนี้เป็นที่เคารพของชาวบ้านทุกปีในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ชาวบ้านจะจัดงานบูชาใต้ต้นโพเพื่อขอพรและปัดเป่าสิ่งไม่ดี แต่เรื่องเล่าขานกันมานานว่าต้นโพนี้มีผีสิงอยู่เรียกว่า เงาแดง เงาแดงเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมในคืนวันเพ็ญเมื่อหลายร้อยปีก่อน และวิญญาณของเธอไม่ได้รับความสงบสุข หวาน เด็กสาวผู้กล้าหาญและอยากรู้ตำนานลึกลับตัดสินใจจะไปพิสูจน์ความจริงในคืนวันเพ็ญที่มีการบูชาต้นโพหวานพกไฟฉาย และพวงมาลัยดอกไม้ไปด้วย เมื่อมาถึงใต้ต้นโพในยามค่ำคืนบรรยากาศรอบข้างเงียบสงัด และเย็นเยือกหวาน นั่งลงใต้ต้นโพและสวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เงาแดงทันใดนั้น เองเธอได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ และเห็นเงาร่างของหญิงสาวในชุดแดงยืนอยู่ใต้ต้นโพ หวานรู้สึกหวาดกลัวแต่ก็รวบรวมความกล้าและถามออกไป ท่านเป็นใครทำไมถึงมา